ถ้าขันธ์ห้าศึกษาจนเห็นแจ้ง ย่อมแสดงประกาศได้ถูก แม้นประสงค์ทรงให้จากพระพุทธ ต้องเห็นถูกในธรรมตรงตามจริง
การหยิบยกปุจฉาขึ้นมาสอบถามว่าเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าไปทำไมกัน ถ้าผู้ใดก็ตามสามารถจะสร้างวิปัสสนาญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้เฉพาะตน วัตถุประสงค์ในตอนสุดท้ายจะมีการนำพระพุทธศาสนาออกมาประกาศให้สาธุชนได้รับทราบด้วยการเริ่มฝึกพูด ถึงขั้นตอนที่ได้ผ่านการศึกษา จนกว่าจะรู้แจ้งเห็นจริงในขันธ์ห้าจึงจะสามารถประกาศพระพุทธศาสนาได้อย่างถูกต้องตรงตามพุทธประสงค์ที่ทรงประทานมาให้ ในเนื้อหาของพระสัทธรรมที่จะต้องรู้เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริง อันนี้คือสิ่งที่กระผมหยิบยกเรื่องของขันธ์ห้าหรือว่าปัญจขันธา นำมากราบเรียนให้ทุกท่านทราบว่า เป็นการเรียนรู้เรื่องขันธ์ห้าที่สามารถประจักษ์แจ้งได้ด้วยวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการสร้างความเข้าใจว่าอะไรเป็นพุทธประสงค์หลัก ตอบว่าอยู่ที่การรู้แจ้งเห็นจริงในเรื่องของขันธ์ห้าซึ่งเป็นทุกขสัจจะขอรับ แล้วการประกาศพระพุทธศาสนานี้เป็นวัตถุประสงค์รอง สาวกบางท่านไม่อาจจะสามารถประกาศพระพุทธศาสนาได้ เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจในจุดเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของขันธ์ห้าจึงต้องเริ่มมาจากรูปขันธ์แล้วก็เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์เป็นจุดหมายปลายทาง พระพุทธองค์ท่านทรงประทานเรื่องของอุเทสวาระ ก็คือเฉพาะหัวข้อเรื่องเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องในรายละเอียดแล้วจะต้องทราบในนิเทสวาระ ซึ่งกระผมหยิบยกเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่ของรูปขันธ์ซึ่งพระพุทธองค์ท่านทรงใช้คำว่ารูปขันโทในภาษาบาลีซึ่งเนื้อหาการสร้างความเข้าใจที่มีในพยัญชนะที่ตรงนี้ กระผมถูกอัธยาศัยกับการขยายความในพยัญชนะต่างๆซึ่งในมุมมองจากตำราแล้วจะแปลไว้ว่ากองรูปแต่เพียงอย่างเดียวแต่ถ้าเกี่ยวเนื่องกับรูปูปาทานขันธาหมายถึงว่า ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งอุปทานก็คือรูป เพราะฉะนั้นการกล่าวพูดถึงเรื่องของรูปขันโท กระผมเปิดตำราดูแล้ว ความหมายของโอในที่นี้คือเรื่องของโอกรัน มีไว้เพื่อให้ทุกท่านสามารถเปล่งเสียงคำศัพท์ออกมาได้ แปลว่าเริ่มแรกหรือแปลว่าเบื้องต้นตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า basic หรือว่า fundamental แต่เรื่องของทาในที่นี้แปลว่าทรงสภาพเดิมไว้ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า to remain unchanged มาจากพยัญชนะของทาธาตุที่คำนามใช้คำว่าทาตุคำกริยาใช้คำว่าทธาติ ส่วนอันที่ตรงนี้หมายถึงอันธาตุ ทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าอนะติแปลเป็นไทยได้ว่าหายใจ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า to bless ส่วนอักขะที่นี่เป็นเรื่องของธาตุ ทำเป็นคำนามใช้คำว่าอักขิ คำกริยาใช้ว่าอัคติ คำแปลของอักขิที่เคยแปลกันว่าในตาสามารถจะแปลได้ว่าเข้าใจหรือว่าประจักษ์แจ้งหรือว่า to understand ในภาษาอังกฤษ ส่วนคำว่ารูปที่ตรงนี้แปลว่าประกาศหรือว่าแสดง ตรงกับภาษาอังกฤษก็คือ to proclaim มาจากคำว่ารูปธาตุ คำนามใช้คำว่ารูปัง คำกริยาใช้ว่ารูปยติหรือว่ารูเปติ สามารถจะนำมาเทียบเคียงกับรูปธาตุที่ตรงนี้ได้ครับ ต่างกันที่สระอุกับสระอู แต่ว่าความหมายไม่เหมือนกันครับ รูปธาตุแปลว่าแตกแปลว่าสลายแปลว่าทำลาย สร้างคำศัพท์ได้ว่ารูปติหรือว่ารูปนะ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to break แล้วอีกความหมายหนึ่งสำหรับรูปธาตุ สามารถจะแปลว่าเพาะหว่าน ซึ่งตรงกับคำว่าโรเปติหรือว่าโรปนาทีสุ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า to implant หรือว่า to cultivate เพราะฉะนั้นการมองเห็นพยัญชนะของรูปขันโทในที่นี้โดยส่วนตัวกระผมแปลว่าเบื้องต้นของการทรงสภาพไว้คือเรื่องของการหายใจที่ได้ประจักษ์แจ้งแล้วจึงได้นำออกมาประกาศ คำว่าประกาศที่ตรงนี้ก็คือรูปธาตุ ส่วนที่ว่าได้ประจักษ์แจ้งแล้วนี่ก็คืออัคธาตุ แล้วการหายใจในที่นี้คือเรื่องของอันธาตุ การทรงสภาพเดิมไว้คือเรื่องของทาธาตุ แล้วโอกรันในที่นี้ก็คือเรื่องของเบสิกหรือว่าเบื้องต้น เป็นเนื้อหาความเข้าใจโดยส่วนตัวของกระผมเกี่ยวกับพยัญชนะของรูปขันโท ซึ่งกระผมได้นำมาแสดงในรายละเอียดเกี่ยวกับหน้าที่ของการฝึกประกาศพระพุทธศาสนาซึ่งเรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์รอง ตามมุมมองของเรื่องราวเกี่ยวกับขันธ์ห้าหรือว่าปัญจขันธา ซึ่งโดยเนื้อหาของนามขันธ์สี่ที่มีปรากฏขึ้นมานี้เรียกว่าเป็นเรื่องของวัตถุประสงค์หลักที่จะต้องมีการประจักษ์แจ้งชัดให้เกิดขึ้นภายในตนเอง โดยส่วนตัวแล้วกระผมมองเห็นว่าที่ตรงนี้เป็นเรื่องของอุเทสวาระ ก็คือทรงนำชื่อหรือว่านามออกมาประกาศ ซึ่งเท่าที่กระผมทราบหรือว่าสามารถจะมองเห็นได้ด้วยวิปัสสนาญาณ เนื้อหาของรูปขันธ์ในรายละเอียดแล้วจึงมีความเข้าใจแล้วก็นำออกมาฝึกประกาศให้ทราบในรายละเอียดเท่าที่กำลังของสติปัญญาที่มีอยู่ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นเนื้อหาของคำศัพท์เกี่ยวกับรูปขันโท จึงหมายถึงเรื่องเบื้องต้นของการทรงสภาพเดิมไว้ด้วยการฝึกดูกองลมหายใจออกเข้า ซึ่งเหล่ามนุษย์ทั้งหลายย่อมมีการหายใจเหมือนกันหมดทุกผู้ทุกนาม แต่ผู้ใดจะมีความประจักษ์แจ้งเห็นจริงได้ ย่อมขึ้นอยู่กับสติปัญญาที่สามารถนำออกมาประกาศได้แตกต่างกัน นี้คือสาระสำคัญในพยัญชนะของรูปขันโท ซึ่งจะต้องทำความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นมาร่วมกับนามขันธ์ทั้งสี่ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่กระผมมีเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้ขันธ์ห้าไปทำไม ถ้าผู้ใดสามารถจะศึกษาเรื่องขันธ์ห้าได้จนประจักษ์แจ้งอย่างแท้จริง คือสิ่งซึ่งเรียกว่าเป็นวัตถุประสงค์หลัก แต่เมื่อไรก็ตามที่สามารถจะนำออกมาประกาศให้สาธุชนได้รับทราบถึงเนื้อหาของความเข้าใจในเรื่องการหายใจ นั่นคือวัตถุประสงค์สุดท้ายหรือว่าวัตถุประสงค์รอง ตามมุมมองโดยส่วนตัวของกระผมเองขอรับ
ถ้าขันธ์ห้าศึกษาจนเห็นแจ้ง ย่อมแสดงประกาศได้ถูก แม้นประสงค์ทรงให้จากพระพุทธ ต้องเห็นถูกในธรรมตรงตามจริง